ดาวเทียมจากบึงตะโกนล่องน้ำแดง ล่องน้ำน้ำมันพญาราชสีห์จากวัดหาดมูลกระบือครับ
ครับพี่น้อง เราดูคู่นี้กันนึกถึงไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว
สิงห์เหนือเสือใต้กับคู่นี้
ใช่เหนือก็คือพญาราชสีห์ ออกไปแล้วแล้วจะเห็นไปสิบไปพายเรือยังไม่ขยับไต่นะก็คือดาวเทียมวัดมือตะโกนจะทำได้ไปต่อสมัยเก่าก่อนท่านผู้ใหญ่บนหรือว่าท่านผู้ใหญ่ประวิตรขนาดนั้นถือท้ายแม่พิกุลทองกับดาวเทียมที่ไปเจอกันดูได้แชมป์ที่ธรรมศาสตร์มาหลายปีก่อนพญาพญาราชสีห์ว่าอยู่ในป่าจริงไปดาวเทียมเดี๋ยวนี้ตีบอลตีนี่กันดาวเทียมดาวเทียมใส่ม่วงใส่เสื้อแม่ม่วงสีสีเขียวยาวไม่ก้าวมาจะด้วยหาดูเรือเหไปเหมาจะเอาอยู่ไม่อยู่ดาวเทียมจะหนีได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ไม่มีงึกงึกงักงักไม่มีจึกจึกจักจักไม่มีเจาะไม่มีแจ๊ะไม่มีสงอสงแงเดี๋ยวก็จะคู่ด้วยเรือโบราณโบราณย้อนยุคไปประมาณสักสามสิบกว่าปีที่แล้วกับดาวเทียมดาวเทียมล่องน้ำแดงล่องน้ำมันในน้ำของพญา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 ราชสีห์จากวัดหาดมูลกระบือแควเดียวกันแม่น้ำแควเดียวกันเอาแล้วต่างคนต่างดันต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพายไม่มีการยอมกันแล้ว
เอาละครับดูซิว่าร่องน้ำสีน้ำเงินพญาพญาพญาชาละวันไม่ใช่อภัยขอประทานอภัยพญาราชจะสีอยู่ที่ว่าร่องน้ำสีน้ำเงินจะทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้เนื่องจากร่องน้ำสีแดงดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียมทำได้จะกอดคอกอดได้กอดได้แซงได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ไม่รู้ดูด้วยสายตาเรือพิจิตรด้วยกันทั้งคู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดาวเทียมเริ่มกอดคอมาเริ่มกอดคอมาว่าร่องน้ำเงินพญา ราชสีห์พญาราชสีห์เริ่มชิงหนีเริ่มชิงหนีเหลือประมาณอีกร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรสุดท้ายบอกว่าเรือดีไม่ธรรมดาพญาราชสีห์ทำท่าชิงหนีชิงหนีมาแล้ว
ตีมาแล้วไอ้ท้ายสองคนร่วมด้วยช่วยกันเปิดนั่นคือพญาราชสีห์จากสมัยเก่าก่อนปีปิ๊ดปีปิ๊ดของพี่สมพรนั้นใช้ตรงหวีดแน่แน่นอนพี่สมพรแต่ว่าพญาราชสีห์ก็ตีไปดาวเทียมจี้มาราชสีห์ตีไปราชสีห์ตีไปราชสีห์ตีไปเฮ้า
เฮ้ย
เฮ้ ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับพญาราชสีห์เป็นเรือชนะพญาราชสีห์เป็นเรือชนะครับ
คู่ต่อไปจะเป็นการพายชิงชนะเลิศประเภทกสองสามสิบพายโอเพ่น แดงจุฬารัตน์น้ำเงินนั้นอัครมงคลนาว